สวัสดีครับผมอาร์มครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว battery เทียบหรือว่า battery คุณภาพต่ำที่มีวางขายในท้องตลาดนะครับก็ที่เห็นนะครับนี่คือ battery ของแท้ของทาง Makita เนาะอันนี้เป็นตัว battery เทียบหรือว่า battery คุณภาพต่ำนั่นเองซึ่งภายในของเขาทั้งสองตัวเนี้จะเป็น battery เบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่เบอร์อื่นแต่อย่างใดเนาะ โดยที่ของแท้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว battery ของยี่ห้อโซนี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ทราบนะครับเป็นเบอร์รหัสอะไรเนาะแล้วก็ ตัวของเทียบเนี่ยอันนี้เป็นตัว battery เก้าแอมป์เนาะโดยที่ เขาจะมีเซลล์ที่มากกว่าแน่นอนเนื่องจากเขาบอกว่าความจุของเขานะคือเก้าแอมป์ มันก็จะตกเซลล์ละสามแอมป์นะฮะหรือว่า สามพัน มิลลิแอมป์นั่นเอง ซึ่งตัวของหกแอมป์เนี่ยอันนี้ ผมแกะจากของแท้มาให้ดูนะครับ ถ้าดูสังเกตง่ายๆเนี่ยถ้าเราแกะออกมาดูเนี่ยหลักๆที่เห็นความแตกต่างเลยก็คือตัวบาร์การนำพลังงานไฟฟ้านะฮะ ของแท้เนี่ย บาร์เขาจะใหญ่กว่าแล้วก็เป็นทองแดงนะครับซึ่งของตัวเทียบเนี่ย เขาจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆแผ่นนิกเกิลแล้วพอเราเจอโหลดหนักๆนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ครับมีรอยไหม้เกิดขึ้น ซึ่งพลาสติกเองเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดการลุกเป็นติดไฟได้เนี่ย ก็อาจส่งผลให้เครื่องมือเราหรือว่าอุปกรณ์ของเราเกิดความเสียหายได้นั่นเอง หรือถ้าใช้งานหนักๆหน่อย ก็จะเป็นความเสียหายประมาณนี้ฮะ อ่ะหรือก้อนนี้ นะครับที่ตัว บาร์ทองแดงของเขาขาดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องดีที่ว่าแบตก้อนนี้ไม่ลุกเป็นไฟนั่นเองอันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกนะครับที่ส่งมาให้นะฮะต่อมานะครับด้านบน ตัวเก้าแอมป์เนี่ยเขายังเลือกใช้เป็นตัวขา connector แบบธรรมดานะครับซึ่งเป็นโลหะผสม แต่ตัวเนี้ยเขาเป็นทองแดงนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยคือวงจรของตัวห้าแอมป์ที่ผมแกะมาจากก้อนนี้นะฮะ แต่ว่าก้อนเนี้ยคือตัวหกแอมป์ นะครับเขาได้ใช้เป็นตัว connector ที่มีความถี่ที่มากกว่าแล้วก็ สามารถทำให้เครื่องมือเราเนี่ยเสียบ battery เข้าไปแล้วเนี่ยขาหน้าสัมผัสมันเต็มกว่า ถ้าเทียบกับตัวของแท้หรือว่าของเลียนแบบ นะครับซึ่งของเลียนแบบเนี่ยความห่างของเขาก็จะมีอันนี้ก็เต็มหน้ากว่านั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นผลดีที่ว่าเครื่องมือเราสามารถดึงพลังงานจาก battery นี้ ได้มากกว่านั่นเอง แน่นอนครับอุปกรณ์ของแท้ ย่อมดีกว่าในเรื่องของการเช็คแรงดันไฟของแต่ละเซลล์อันนี้จะเห็นว่า มีการเช็คแรงดันไฟจริงๆแค่ไม่กี่เซลล์นะฮะ แต่ตัวของแท้เนี่ยเขามีการเช็คตัว battery ทุกๆก้อนเลยนะฮะถ้าสังเกตจากค่า connector ของเขา และที่ขาดไม่ได้นั่นเองครับการสื่อสารของ battery เนี่ย นับว่าของแท้เนี่ยเขาสามารถพูดคุยกันระหว่างเครื่องชาร์จกับตัว battery ได้เนาะว่าตอนนี้การชาร์จเป็นยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าพูดถึงอุณหภูมิเนี่ยจะมีตัววัดอุณหภูมิอันนี้เป็นตัวของเลียนแบบเนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นตัว ใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้แต่ที่จริงของแท้นี่ผมไม่สามารถทำให้ดูได้นะฮะ มันจะเป็นขา connector ต่อออกไปจาก สอง pin นะฮะสอง pin ที่อยู่ ใกล้ๆสักจุดนี่แหละผมเองก็จำได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่าตัวเช็คความร้อนเนี่ยมันจะถูกปักลงไปข้างล่างนะฮะ ซึ่งจะอยู่ประมาณช่วงกลางๆเซลล์พอดีทำให้อุณหภูมิของเขาเนี่ย จะมีความแม่นยำกว่าถ้าเกิดอยู่บนแท่นชาร์จ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ battery ของเทียบไม่สามารถสื่อสารกับตัวแท่นชาร์จได้ว่า ตอนนี้อุณหภูมิของแบตเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยก็คือตัว ป้องกันการขยับของ battery เนาะ ซึ่งของแท้เนี่ย เขาจะใช้เป็น พลาสติกที่ มีน็อตยึดสองตัวเนาะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งจะมีความแน่นหนาเป็นอย่างสูงเลยแล้วก็ ของเลียนแบบเนี่ยเห็นว่าเขาก็พยายามลดต้นทุนของเขาเนาะเพื่อให้ราคาราคาที่ถูกได้นั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับแล้วก็มีตัว ยางกันสะเทือนนะครับ ติดตั้งอยู่บน battery แสดงความใส่ใจของตัว Makita นะครับที่เขาประกอบแบตขึ้นมา แล้วมันก็สวมเข้าไปนี่ของเอาออกนะอ่า มันก็จะบังอยู่ประมาณนี้เพื่อป้องกันขั้วสองขั้วเนี่ยเข้ามาช็อตกัน แต่ของเลียนแบบอ่ะเขาจะใช้เป็นตัวแผ่น กันความร้อนเชื่อมเข้าไปแทนนะฮะ ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับนี้ไม่ติดแล้วเพราะว่าตรงนี้มันขาดเข้าไปเนาะ นี่ครับอันนี้คือแบตที่ผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งเนาะก็เห็นว่า มันก็จะมีความร้อนสะสมตรงช่วงรอยต่อตรงนี้ทำให้เกิดการไหม้เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ มีตัวเช็คอุณหภูมินะเอ้ยตัวเช็คแรงดัน battery นะครับ ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวแยกอิสระออกมาเนาะแต่ตัวของแท้เนี่ย เขาจะฝังไว้ในบอร์ดเลย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวของใหม่ที่ผมแกะเอามาให้ชมกัน แต่โดยปกติเราจะแกะกันไม่ได้เนื่องจากมันจะมีตัว อ่าพลาสติกสีขาวนะครับที่ไปใช้ล็อกตัว battery อยู่เพื่อป้องกันการแกะเนาะ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวแบตที่ผ่านการใช้งานอย่างสมบูรณ์สมบัติก็เห็นว่า อย่างมากก็แค่พลาสติกถลอกนะครับอันนี้เซลล์ภายในก็ยังดีอยู่นี่ผมแกะเช็คดูละแต่ว่าของปลอมเนี่ยหรือว่าของเลียนแบบเนี่ยถ้าเราฝืนใช้งานต่อก็อาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเครื่องมือเราได้นั่นเองนะฮะอาจจะเกิดไฟลุกหรือว่าความร้อนสะสมมากที่มากเกินไปที่ battery มันไม่ยอมตัดการจ่ายไฟ แต่ถามว่า ควรเอามาใช้ไหมถ้าเกิดบางสถานการณ์ที่จำเป็นเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่เลือกซื้อจะดีกว่าเพื่อ ความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ความปลอดภัยของเครื่องมือนั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการแกะให้ชมคร่าวๆสำหรับ battery ระหว่างของแท้กับของเทียบเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะอันนี้ก็ เป็นเพียงแค่สมาชิกท่านหนึ่งที่แกะมาให้ชมกันนั่นเองนะครับผมขอบคุณครับ